หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอ่ยชื่อได้หรือเปล่า นะ ก็น่าจะเป็นสุดแสบตามท้ายพงท้ายนะอีก 4,000 บาท ก็เป็นเงินทั้งหมด 16,000 บาท แล้วก็ส่วนของคุณแม่ราตรีอีก 3,000 บาท แล้วก็คุณอะไรพี่อีก 300 ที่พี่ให้ผม อ๋อยาอาชีเหรอ อ๋อยาอาชี วัชระสุขุม นะครับอีก 300 บาทเมื่อวานก็ได้ยื่นให้ป้าแตนไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเป็นภาพที่ เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ให้เกิดภาพที่สวยงามขึ้นมานะส่วนคนที่ดูอยู่นะครับนะกลุ่มงานมดงานกลุ่มอื่นที่ดูอยู่ก็ สามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ไม่ต้องอิจฉาริษยากันนะครับ การทำความดีนะครับนั้นไม่ยากนะครับ แต่ลำบากซึ่งคงไว้นะครับ การทำความดีทำได้ตลอดเวลานะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าไม่พักผ่อน ครับ ก็ เรียนเชิญผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเดือนะครับ แล้วก็ท่านผอนะครับ โรงเรียน ยูเนสโกนะครับสัมมนานะครับ ท่านก็คงมีภารกิจที่ของท่านจะต้องเดินทางไปทำภารกิจของท่านนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกๆคนทุกๆช่องนะครับ ที่เสียสละเวลามีค่าพวกเราได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นะครับ ก็ไทยบ้านนอกก็คงจะรับผิดชอบเรื่องการตัดหญ้านะครับ ถ้าไม่ทั่วไม่ให้กลับนะครับ โอเค นะพี่อนุวัฒน์พูดหน่อยเนาะ
ก็รายละเอียดนะคะก็มี FC ร่วมด้วยนะคะ ก็เหมือนที่ลุงบอกนะคะมันจะมี FC ท่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวโทรถามแอนก่อนที่เป็นคนเริ่มต้นประมูลกระเป๋าใบนี้มาได้นะคะ แล้วก็เอามาให้ป้า นำมาประมูลเพื่อจะมาทำกิจกรรมดีๆต่อนะคะ ก็คือ เดี๋ยวคนแรกจะถามแอนก่อน เพราะว่าเราจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็คุณคิมมี่ปิดท้ายกระเป๋าด้วยราคา 12,000 บาทนะคะ แล้วก็มีอินุสุดแสบนะคะ กระเป๋าใบเล็กนะ 4,000 บาทนะคะ แล้วก็ แอดชิดประมูลกับ ทานตะวัน ตะวัน คุณตะวัน ตะวัน 3,000 บาท คือเราเอามาจากชิ้นนี้ 6,000 ใช่ไหมที่เราประมูลทั้งหมด 6,000 นะคะ
ตะวัน 2,000แล้วก็พี่ยุพาอีกพัน
ทันตะวัน 2,000 พี่ยุพา1,100นะคะ ทั้งหมดก็เลยเป็น 6,000 นะคะ คุณแม่ราตรีอีก 3,000 นะนิดเมาแล้วซ่า 2,000 แล้วก็ป้านิดสิงคโปร์อีก 2,000 นะคะ แล้วก็เพื่อนป้านิดอีกนะคะ 1,228 บาทนะคะ แล้วก็มีพี่หนึ่งฤทัยนะคะ 500 แล้วก็มีใครอีก 300วัน
ทั้งหมดมีพี่ยูโร500นิสา500แล้วก็ของพี่500
ยูโร5คุณยูโร500พี่สา500นะคะ เพราะว่ามันมีไอ้ยังไงที่พี่ให้เมื่อวานเนี่ย
อันนั้นเมื่อวานกับพี่500เมื่อกี้
นี่มี3ด้วยเนี่ย
อยู่ในนี้จดใหม่
อันเดียวกันใช่ไหม
คนละอันของพี่500ของพี่ยูโรกับนิสา
ตามนั้นแหละแต่
เพราะว่ากลัวซ้ำกันไงถ้าซ้ำกันเดี๋ยวยอดมันเพี้ยน
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำค่ะของพี่ 500พี่ยูโรกับนิสาเป็นเงินสด
โอเคนะคะก็ ตามนี้นะคะตามนี้แล้วก็มีล่าสุดหน้างานก็จะมีเบนซ์300แค่บอกเจ้าแล้ว 1,000 นะคะจิมมี่500นิกกี้100นะคะคุณนิสา
คุณวรภาด้วย
500 คุณยูโร500 ลุงพัน 300นะคะ
คุณวรภา คุณวรภา
คุณวรภา
เนียมประเสริฐ เนียมประเสริฐ
เนียมประเสริฐนะคะ
500 บาท
500 บาทก็คือล่าสุดเพราะว่าบางคนก็มีวันเกิดตรงกับวันนี้
FC ช่องแอนแฟมิลี่ขนมทั้งหมดประมาณ7ท่าน
FC ช่องแอร์แฟมิลี่ 7 ท่าน
7ท่านค่ะใช่ค่ะ
คือ เอา เดี๋ยวมีโอ้ด้วยใช่ไหม
จ่ายไปแล้ว
โอเคโอเค ก็ประมาณนี้นะคะเราจะไม่อะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเดี๋ยวท่านผอ.จะไปธุระแล้วก็จะรับมอบทีเดียวเลยส่วนอาหารกลางวันก็เดี๋ยวเด็กๆก็ทานไป เพราะยังไม่เสร็จเรียบร้อยรอเที่ยงแต่ว่าผอ.ท่านมีธุระเราต้องส่งมอบกับผอ.ก่อนเลย ก็มีทุนทั้งหมดนะคะทุนทั้งหมดนักเรียน ทุน นักเรียนทั้งหมด25ท่านนะคะ25น้องเนาะ25คน พูดไม่เป็นตื่นเต้นมากตอนนี้เพราะว่าทำความดีตื่นเต้น
25น้อง
ทำความชั่วไม่ค่อยจะตื่นเต้นเท่าไหร่เลย ก็มี25คนนะคะเด็กๆ25คนก็ทุนละ500บาทนะคะ25คนก็เดี๋ยวให้ผอ.รับมอบอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เราซื้อกับข้าวซื้ออะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันมีส่วนที่ยังเกินอยู่นะคะยังเกินอยู่นะคะ เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เขาเขียนว่ามอบให้โรงเรียนยูเนสโก ไม่ใช่มอบให้ลุงพล
ยังมี
กระดาษไปไหนแล้วกระดาษ
ทุนที่เหลืออยู่อีกนะคะจากการประมูลเนาะนะคะ
เบนทั้งหมดเท่าไหร่นะรวมกันนั้นน่ะ 13,000 เท่าไหร่ 13,000 ถ้วนนะคะ 13,300 คุณอาภากรใช่ไหมโอเค
อาภากร
คุณอาภากร
ฮิเลบัน
คุณอาภากรนะคะก่อนนี้ที่เป็นจุดเริ่มต้นกระเป๋าแล้วก็มาปิดท้ายด้วยคุณคิมมี่นะคะแล้วก็ปิดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนี้
ก็รวมๆเลยนะคะขอบคุณ
ครับ
ทุกท่านเลย
กระเป๋าที่
นะคะ
เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจากคุณอาภากร ฮิเลบันนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยท่านด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณครับ
อันนี้มาให้
ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ด้วยครับขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวขอผู้นำชุมชนเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับร่วมถือว่าเป็นการทำบุญช่วยเด็กๆนะครับโรงเรียนยูเนสโก หรือโรงเรียนบ้านเดือนะครับ
ยิ้มหน้าบานมาก
วันนี้นะครับ
ดีใจไหมครับ
เป็นแนวคิดของป้าแตนเนาะต้องบอกว่างานนี้เกิดขึ้นเพราะแนวคิดของป้าแตนใช่ไหมป้า ใช่เพราะว่าวันนั้นที่มาบวงสรวงป้าบอกว่าจะมีของมาฝากเด็กๆที่โรงเรียนนี้ ก็เลยเกิดวันนี้ขึ้นหลังจากมีการประมูลกระเป๋าเพราะว่าผมเล่าไม่ถูกเพราะผมไม่ได้อยู่ด้วยไม่สบายอยู่ตอนนั้น
ลุงเห็นน้องๆก็เลยบอก
เดี๋ยวจะมีอะไรมา
ฝากเด็ก
นั่นแหละครับเมื่อวานคุณครูนุชนะครับคุณครูนุชคนสวยนะครับบอกว่าป้าพูดไว้วันนั้นแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะมานะครับคุณครูก็ดีใจนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับ ก็ยินดีร่วมกันนะครับวันนี้ผมไม่คิดว่าจะมีเงินเหลือเยอะขนาดนี้นะ
คือเอาจริงๆนะป้าก็คิดแค่ คือไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ นะครับจริงๆคิดว่ามีทุนการศึกษาโอเคได้แล้วยังคิดอยู่เลยตอนแรกว่าจะได้ไหมคนละ500เอาจับภาพหน่อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญมานะครับก็ เชิญมอบเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมอบเลยนะครับเชิญผอ.ด้วยนะครับส่วนซองนะมอบเด็กๆทุกคนเลยเนาะนะครับส่วนของเนี่ยมอบให้ผอ.นะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนไปอยู่กับผอ.ดีกว่านะครับผู้ใหญ่ครับถอดหมวกก่อนไหมครับ บอกว่าเดี๋ยวไม่เจอความหล่อไม่ใช่อะไรนะครับเป็นห่วงป้านะครับเปิดเลยครับเขาจะได้ว่าถูก นะครับ อันนี้ส่วนที่เหลือจากซื้อของนะครับมีเงินก้อนหนึ่งนะครับรวมแล้ว 30,000 กว่าบาท ทั้งหมดซื้อของแล้วอะไรแล้วเหลืออยู่อีก 13,000 10,000 กับ 3โอ้โหเมื่อกี้นึกว่า 13,000 ครับซื้อของหมดไป 14,687 บาท
25 สตางค์
จุด25 สตางค์นะครับนี่รายละเอียดยิบเลยนะเผื่อมีคนจะจับผิดที่พูดไว้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับนี่พูดความจริงเลย นะครับแล้วใส่ซองอีกทั้งหมด25 ซองนะครับซองละ500 บาทเป็นทุนการศึกษาให้นักเรียนทั้งหมดแล้วอยู่กับมือลุง
10,300 บาทครับ
ครับ จะมอบให้ท่านผอ.ได้ถือไว้ใช้บริหารกิจการของโรงเรียน
ในกระเป๋าไม่เป็นไรอยู่ก็ใส่ไปเลยแล้วกัน
มีอีกแล้วมีอีกแล้วครับมีอีกแล้ว โอ้มีอีก1,000ไม่รู้ว่าเงินอะไร 11,300
ว่าตั้งใจจะไปแบบ
11,300นะครับ ก็นะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ แบบนี้จริงๆเกิดขึ้นยากเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นบอกป้าแตนบอกจะมีกิจกรรมต่อไป เนาะในไม่ช้านี้นะครับ พวกเราจะได้ไปแบบนี้ครับ หลังจากมอบเสร็จแล้วนะครับ พวกเราก็คือทำกิจกรรมช่วยกันตัดหญ้า นะครับ ท่านผู้ใหญ่ก็มีกลุ่ม ผู้นำชุมชนกลุ่มสมาชิกในหมู่บ้านมาช่วยกันด้วยนะครับ เห็นบอกจะมีรถไถมาปั่นด้วยนะครับ ตัดหญ้าพวกเราก็จะกวาด เนาะเอา
เดี๋ยวขอเป็นเจ้าภาพค่าน้ำมันนะครับรถไถ
รถไถนะครับ คุณนาทีขอเป็นเจ้าภาพค่าน้ำมัน <laughs> นะครับ ต่อไปเราจะเป็นพิธีมอบนะครับ ยิ้มก่อนยิ้มก่อนครับยิ้มให้กล้องก่อนนะครับ
ยิ้มยิ้ม
นะครับ เดี๋ยวให้ผอ.คุยอะไรสักนิดไหมหรือมอบแล้วค่อยคุย มอบแล้วก็นะครับ ขอเชิญลุงพลป้าแตนนะครับ มอบนะครับ ช่วยกันนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ อยู่ทาง
ปลื้มเลยนะคะวันนี้
บ้านเดือนะครับ เก็บภาพดีๆไว้นะครับ ภาพแห่งความทรงจำของโรงเรียนยูเนสโก
ค่ะ
ยูเนสโกอะไรนะครับ
สัมมนา
ยูเนสโกสัมมนานะครับเป็นภาพความทรงจำภาพดีๆไว้ แล้วก็ถ้ามีโอกาสพวกเราจะได้มาอีกขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้กล่าวอะไรก่อน ได้พูดคุยฝากถึง FC ที่เขาช่วยกันมานะครับคุยได้ครับเราเป็นเพื่อนกัน
ปกติแล้วก็คือเป็นคนที่กลัวไมค์มากๆ
ปิดไมค์เลย
อ๋อไม่ได้นะต้องอย่ากลัวนะอย่ากลัวนะ
ก็พูดเก่งค่ะถ้าไม่มีไมค์แต่ถ้ามีไมค์แล้วก็คือจะพูดไม่ออกค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ลุงพลกับป้าแตนที่มาในวันนั้นแล้ว ก็คือยังจำได้ค่ะบอกว่าป้าแตนบอกว่าเดี๋ยวจะมี เล็กๆน้อยๆให้กับทางโรงเรียนก็ถามว่าคุณครูคะโรงเรียนเรามีนักเรียนอยู่กี่คน ตอนนั้นก็ลืมนับไปนับมาลืมนับอนุบาลค่ะ ก็เลยบอกไปว่า 22 ค่ะ
เราก็ซื้อกระหน่ำเลยนะ
<laughs> ตอนนี้ 22 ก็คือถ้านับอนุบาลรวมแล้วก็คือ 25 ค่ะ ก็คือดีแล้วที่คุณครูบอกว่า แม่โรงเรียนเรา 25 นะ <laughs> เพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยยุ่งกับทะเบียนโรงเรียนเท่าไหร่นะคะเพราะว่างานทุกอย่างก็ปล่อยให้ลูกเป็นคนทำ
ยังทันเวลา